สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในไร่มันสำหลังเดี๋ยวมาพูดคุยกับเกษตรกรครับมีผลลัพธ์ในฤดูก่อนยอดเยี่ยมมากสวัสดีครับสวัสดีครับผมเจอนายโสพลฝาสุกอืตตมอิตตําบลโป่งนกอำเภอเทศติดจังหวัดชัยภูมิแปลงมันตรงนี้กี่ไร่ครับของพี่ห้าไร่ครับห้าไร่ตรงนี้นะแล้วทําทั้งหมดกี่ไร่ครับการที่แล้วทำสามสิบไร่รอบที่แล้วสามสิบไร่ครับรอบนี้ห้าสิบไร่ครับห้าสิบไร่เพิ่มขึ้น รอบที่แล้วได้ทราบมาว่ามีผลลัพธ์ยอดเยี่ยมกี่ไร่ครับห้าไร่ครับห้าไร่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับแปดสิบสี่ตันครับแปดสิบสี่ตันครับผมจริงไหมเนี่ยจริงครับไม่ได้โม้นะหารออกมาครับท่านผู้ชมตกประมาณไร่ละสิบสิบเจ็ดตันสิบเจ็ดตันต่อไร่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเดียวเคยได้ขนาดนี้ไหมไม่เคยได้เคยได้สูงสุดเท่าไหร่แค่ห้าตันนลครับห้าตันเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วโอ้โหพอสิบเจ็ดตันแบบนี้อึ้งเลยนะครับ ดีใจไหมครัดีใจครับอ่ะงั้นขออนุญาตถามเลยใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่รอบที่แล้วไม่ได้ใส่เลยฮะไม่ได้ไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่เลยเหรอครับโอ้แล้วใช้อะไรใช้ตัวนี้ครับใช้โฟทีครับผมอ่านะครับใช้โฟทีใช้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยอันตอนก่อนจะก่อนจะปลูกผมจะแช่ก่อนอ่าแช่ท่อนอ่าผมอ่าแล้วก็ฉีดครับผมอ่าฉีดไปประมาณกี่ครั้งสี่ครั้งครับสี่ครั้งครับผมอ่าแล้วระเบิดหัวด้วยไหมเนี่ยตัวนี้ครับ เอาตัวนี้มาระเบิดหั่วด้วยอ่าครบสูตรเลยคปับ84ตันเลยยอดเยี่ยมครับอ่าทราบมาว่ารอบนี้ติดใจอะไรบางอย่างตอนนี้อยู่ในช่วงการเตรียมแปลงเนาะนะครับนี่ฮะนี่ครับแปลงของพี่สสพลนะครับโอ้ดินสวยสวยมากเลยอ่าติดใจอะไรคะตัวนี้ครับโฟซอยครับผมอืมเอามาใช้ใช้ยังไงฮะตัวนี้ผมเอาขีดก่อนก่อนจะไถก่อนจะไถเนี่ยนะอ่าใช้ไปกี่ช้อนสามช้อนครับต่อน้ํา ยี่สิบลิตรยี่สิบลิตรนะครับสามช้อนเลยเหรอครับผมทำไมดินของเราไม่ดีหรือไงดินที่แรกมันแข็งอ๋อดินมีปัญหาดินแข็งครับนะครับแล้วปัจจุบันพอใส่โฟซอยไปแล้วเป็นไงดีไถ่เข้าไถเรืเปิดเลยครับอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับสวยอย่างนี้เลยนะครับโอ้แต่ก่อนมันเป็นแบบนี้ไหมเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นเหรอครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมอะนอกจากแปลงนี้ที่กองเตรียมมีปลูกไปแล้วบ้างไหมฮะครับแปลงข้างทางเนี่ย อ๋อตรงที่ผมเข้ามานะนะครับอปลูกได้กี่วันละเดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่งแล้วก็เอาโฟซอยมาใช้เหมือนกันเป็นไงบ้างตอนที่แรกปีกายผมไม่ได้ใช้ตัวนี้อ่าผมเห็นอยู่ในเฟซเพิ่งลองปีนี้ว่าจะมันจะดีหรือเปล่าอยากเอามาลองใช้อยากเอามาลองดูแล้วพอปักท่อนพันมันไปแล้วหลังจากที่ใช้โฟซอยเป็นไงมันขึ้นดีออกขึ้นดีเสมอกันไหมเสมอครับ ขึ้นดีขึ้นสวยกว่าปีก่อนเลยนะครับยอดเยี่ยมเลยอ่ะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจของเกษตรกรนะครับที่นะครับบอกได้เลยว่าลดต้นทุนเนาะครับเพราะว่าปัจจุบันปุ๋ยก็แพงแล้วก็ส่งเสริมด้วยนวัตกรรมนะครับผลผลิตนะครับก็มีนะครับแล้วก็มีระดับที่ดีดีเลยล่ะทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โสพลครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวต่างๆให้กับพวกเราได้ฟังนะครับขอให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอด นะครับมีคนมาเห็นของเรามีอยากจะใช้ป้างไหมใช้เยอะครับเออนะครับก็เขาก็อยากลดต้นทุนเนาะนะครับอ่ะวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่อสคนมากครับผม,มนัทพงศ์บทองเกษตรไปทักษโลกหลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ